ว่าด้วยสิกขาสามคำว่าเพราะฉะนั้นในคำว่าเพราะฉะนั้น สัตว์เกิดพึงศึกษาในที่นี้ ได้แก่เพราะฉะนั้น คือเพราะการนั้น เพราะเหตุนั้น เพราะปัจจัยนั้นเพราะต้นเหตุนั้น เมื่อเห็นโทษนั้นในกามทั้งหลายรวมความว่าเพราะฉะนั้น คำว่าพึงศึกษาได้แก่สิกขาสามคือ 1. อธิศีลสิกขา 2. อธิจิตตสิกขา 3. อธิปัญญาสิกขา อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ สมบูรณ์ด้วยอาจาระ และโคจร เห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อยสมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ คือศีลสิกขาเล็ก ศีลสิกขาใหญ่ ศีลเป็นที่พึ่งเป็นเบื้องต้น เป็นความประพฤติ เป็นความสำรวม เป็นความระมัดระวัง เป็นหัวหน้า เป็นประธาน เพื่อความถึงพร้อมแห่งธรรมที่เป็นกุศล นี้ชื่อว่าอธิศีลสิกขา อธิเจตสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปแล้วบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขที่เกิดจากสมาธิอยู่ เพราะปิติจางคลายไปอุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้แล้วเพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์อุเบกขาอยู่นี้ชื่อว่าอธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันประเสริฐ อย่างถึงความเกิดและความดับ เพิกถอนกิเลสให้บรรลุถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เธอรู้ตามความจริงว่านี้ทุกข์ เธอรู้ตามความจริงว่านี้สุขสมุทัย เหตุเกิดทุกข์เธอรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกขนิโรธ ความดับทุกข์เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติเครื่องดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะ สมุทัย เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ อาสวะนิโรธ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา นี้ชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา สิกขาสามเหล่านี้ เมื่อสัตว์เกิดนึกถึงชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อทราบชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อเห็นชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อพิจารณาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่ออธิษฐานจิตชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อน้อมใจเชื่อด้วยศรัทธาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อประคองความเพียรชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งสติชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งใจมั่นชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดธรรมที่ควรรู้ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อกำหนดรู้ธรรมที่ควร กำหนดรู้ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อละธรรมที่ควรละ ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อเจริญธรรมที่ควรเจริญชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งชื่อว่าพึงศึกษา คือพึงประพฤติเอื้อเฟื้อ ประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบสมาทานประพฤติ คำว่าในที่นี้ได้แก่ในความเห็นนี้ ความถูกใจนี้ความพอใจนี้ ความยึดถือนี้ ธรรมนี้มีวินัย ธรรมนี้วินัยนี้ธรรมวินัยนี้ ปาพจน์นี้พรหมจรรย์นี้สัตถุศาสตร์นี้อัตภาพนี้ มนุษยโลกนี้ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสในที่นี้ คำว่าสัตว์เกิดได้แก่สัตว์คือนรชน มนุษย์ รวมความว่าเพราะฉะนั้นสัตว์เกิดพึงศึกษาในที่นี้ คำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งในคำว่าพึงรู้จักกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกว่าเป็นกรรมที่ผิด ได้แก่ทุกสิ่งโดยอาการทั้งหมด ทุกอย่างไม่เหลือไม่มีส่วนเหลือโดยประการทั้งปวง คำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนี้เป็นคำกล่าวรวมๆไว้ทั้งหมด คำว่าพึงรู้จักว่าเป็นกรรมที่ผิด อธิบายว่าพึงรู้ คือพึงรู้ทั่ว รู้ธรรมแจ้ง รู้เฉพาะแทงตลอดกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมที่ผิด ปาณาติบาต อทินนาทาน รู้เฉพาะ แทงตลอดกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่ผิด ปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุนาวาจา ผรุสวาจา สัมผัปปลาปะ อภิชฌาพยาบาท มิจฉาทิฏฐิ สังขารทั้งหลาย กามคุณห้า นิวรณ์ เจตนา ความปรารถนา ความตั้งใจที่ผิดว่าเป็นกรรมที่ผิด คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก อายตนะโลก รวมความว่าพึงรู้จักกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกว่าเป็นกรรมที่ผิด คำว่าไม่พึงประพฤติผิด เพราะเหตุแห่งกรรมที่ผิดนั้น อธิบายว่าไม่พึงประพฤติ คือไม่พึงประพฤติเอื้อเฟื้อ ไม่พึงประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบ ไม่พึงประพฤติ ไม่พึงสมาทานประพฤติผิด เพราะเหตุแห่งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุนาวาจา ผลุสวาจา สัมผัปปลาปะ อภิชฌาพยาบาท มิจฉาทิฏฐิ สังขารทั้งหลาย กามคุณห้า นิวรณ์ห้า เจตนา ความปรารถนา ความตั้งใจที่ผิด รวมความว่าไม่พึงประพฤติผิด เพราะเหตุแห่งกรรมที่ผิดนั้น